แซ่บๆคำตุยๆ สวัสดีครับพี่น้องสู่หูสู่คนมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มีแนวฝากตอนพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผมเป็นป่นปลาทูเด้อกินกับลวกผักพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง โอ้เห็นลวกผักแล้วคิดฮอดไร่ฮอดนาเลยจ้ะหัวจ่าบอล ช่วงนี้มันแฮ่งเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆคำตุยๆ อืม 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 เข้ากัน ป่นกับลวกผักกาดดอก อืม ป่นมา <laughs> ป่นอยู่พี่ผักกาดดอกอยู่พี่ อืม สดเอาเลยพี่น้อง อืม อืม ป่นมันต้องคำเขาใหญ่ๆนะครับพี่น้อง อืมของพี่เลย ตักหวดรส มื้อนี้จ่าบอลอาจสิมาค่ำมามืดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มันเลิกงานช้านะมื้อนี้แต่ว่าก็อยากพาพี่น้องมาแซ่บๆคือเก่า อืม อืม บรอกโคลี บักถั่วลวกพี่น้อง ใส่กับป่น แนวกินแบบบ้านๆมาเนี่ย อืม จะแซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ ยามหนาวมันมืดไวพี่น้อง ตะเว็นทันได้ตกดินอยู่มืดแล้วทั้งเพีย แต่ว่าผมมักยามหนาวเนี่ย มันได้เปิดพัดลมห่มผ้านะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยเป็นคือจ่าบอลบ่ จ่าบอลน่ะมักเปิดพัดลมห่มผ้าซะแล้วพี่น้องเอ้ยยามหนาว <laughs> บ่แม่นว่าสิ อั่นเปิดพัดลมซื่อๆเด้ห่มผ้าพร้อมบัดนี้แหม <laughs> อืม <coughs> อืม อืมแซ่บขนาด ทั้งแซ่บทั้งถูกใจเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ ข้าวเบิดจาน เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง อ่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆนะครับพี่น้อง อาหารเมนูแบบบ้านๆ ป่นปลาทูพี่น้อง ลวกผักเนาะ แซ่บๆนำกันเลยครับพี่น้อง เอาจังได๋คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับพี่น้อง คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ ขอบคุณหลายที่พี่น้องติดตามรับชม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง